สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
กมธ.กฎหมายเตรียมเชิญพลตำรวจต.สุรเชษฐ์ นายอัจฉริยะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้ข้อมูลกรณีตำรวจพัวพันสแกมเมอร์และเว็บพนันออนไลน์ คณะกรรมาธิการ กมธ.การกฎหมายและการยุติธรรมวุฒิสภา นำโดยพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย ประธานคณะกรรมาธิการ แถลงข่าวกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เปิดเผยข้อมูลมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์และเว็บพนันออนไลน์ โดยกล่าวว่า วุฒิสภาไม่ได้เพิกเฉยต่อประเด็นดังกล่าว และได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้จะเชิญทั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ นายอัจฉริยะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สถาบันการเงินและผู้บริหารระบบโทรศัพท์ เข้าชี้แจงข้อมูลโดยเร็วที่สุด พร้อมย้ำว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องร่วมมือกันอย่างโปร่งใส เพื่อหาทางป้องกันและแก้ไขปัญหาให้เกิดผลเป็นรูปธรรม อาชญากรรมสีเทาต้องหมดไปจากประเทศ ซึ่งการทำงานร่วมกันจะเกิดผลได้ ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้เพื่อให้การแก้ไขปัญหาดังกล่าวเกิดเป็นรูปธรรม และเกิดการบูรณาการการทำงานร่วมกันของหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กมธ.จะได้จัดสัมมนาเรื่อง แนวทางการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้น เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย มาตรการและแนวทางการดำเนินการในการป้องกัน และปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และเพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดำเนินการด้านการป้องกัน และปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดทั้งเพื่อจะได้รับทราบแนวทางการส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมรับฟังการสัมมนาในวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพ
กรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรมวุฒิสภาจะได้ดำเนินการนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านได้ทราบนะครับ มีท่านใดมีข้อสงสัย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ